สวัสดีครับผม พบกับช่องถนอมศักดิ์เงินหล่อครับวันนี้ เดี๋ยวจะพา พี่ๆนะนะทั้งหลายนะครับ มารอดูปลาปลาขึ้นชายฝั่งนะครับ อาวุธประจำกาย <laughs> แหครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า มีปลาเข้าไหม ถ้าเข้าเจออาวุธหนักแน่ครับผมไป พาไปดูปลากัน มันจะเข้ามาตามชายหาดเนี่ย มัน เข้ามาหากินเคยครับ เคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆนะมีปลาเล็กๆน้ำใสๆเป็นปลาเป็นปลาเขาเรียกว่าเป็นปลาเห็ดโคน ปลาเห็ดโคนนะครับมันเข้ามานะ แล้วก็จะมีฝูงปลา ฝูงปลาลังฝูงปลาลังเข้ามา มากินมันนะครับ ทั้งกินเคยทั้งกิน ปลาตัวเล็กๆนะฮะปลาใหญ่กินปลาเล็กประมาณนั้นครับ ครับผม เดี๋ยวมารุ้นกับผมยาวๆครับว่า จะมีปลาเข้าไหมนะครับ ก่อนที่จะเข้าทำงานนะครับ เดี๋ยวจะพามาลุ้นนะ เดี๋ยวจะพามาลุ้นครับผม จะมาดักรอปลากัน มาดักรอปลากันครับ ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่ามีนกกระยางนะครับที่สังเกตได้ง่ายนะครับเนี่ย นกกระยางธรรมชาติสังเกตจากธรรมชาตินะครับ ผมว่าฝูงนั้นน่าจะใช่นั่นเห็นไหมครับ ขึ้นผุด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 อยู่นะ ไม่ต้องมาดักรอนะ ผมว่าใช่นั่นน่ะ ฝูงนั้น อ๋อลุงเขาวางอวนแล้วฮะโอ้ ลุงเขาวางอวนไปแล้วครับ ไม่ทันแล้วฮะ เดี๋ยวต้องรอมันมาทางนี้ เดี๋ยวต้องรอมันมาทางนี้ ลุงเขาวางอวนแล้วครับ ตีวงล้อมเห็นฝูงปลาไหมครับผุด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 อยู่เนี่ย ตรงแถวแถวนี้ฮะแถวแถวนี้ ขึ้นอยู่แถวนี้ ลุงเขาตีโค้งมาแล้วครับ ถ้าตีโค้งเลยมาเนี่ย เราพร้อมที่จะทอดแหนะครับ นะฮะฝูงฝูงปลามาแล้วครับเนี่ยครับฝูงปลา ฝูงปลามาแล้วครับ หัวหน้าเขาจะตีวงล้อมมานี่ฮะตีวงล้อมมานี่ครับ นะครับ ตีวงล้อมมาแล้วครับ เนี่ยฝูงเนี่ยฝูงผุดผุดผุดอยู่เนี่ยแถวๆนี้แถวๆนี้นี่นะนี่นะนี่นะ แกตีวงล้อมมาแล้วครับ เป็นฝูงปลาลังครับเป็นฝูงปลาลัง นะ ก็สะพายตีโค้งอวน วางจากหัวหาดทางนู้นนะครับ มาเข้าหัวหาดทางนี้ นะครับก็คือปิดล้อมมันนั่นเองนะครับปิดล้อม นะครับนี่ฮะ นี่ครับฝูงปลาอยู่นี่ฮะฝูงปลาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ฝูงปลาอยู่นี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 ่จุดปลายปลายปลายนิ้วผมเนี่ย นี่นี่นี่ นะครับ โอ้ฝูงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเป็นร้อยโลได้มั้งเนี่ยครับ ปิดล้อมนะครับเนี่ยแกจะหมุนเป็นเกลียวเหมือนก้นหอยนะครับ แกจะหมุนเรือเหมือน เหมือนก้นหอยเลยนะครับนะนะ อ่าแกก็ไล่แล้วครับ แกก็ไล่ให้เข้าอวนแล้วครับ นี่ แกปิดปิดล้อมแกไล่ให้เข้าอวนแล้ว นู่นนะครับอยู่ปลายเรือแกนะฮะ ฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่เมื่อกี้ผมถือแหมา แกมานั่งรออยู่ตรงนี้นะ ฝูงใหญ่มาก เป็นการไล่เป็นการไล่อวนไล่ปลา เข้าอวนนะครับเป็นการไล่ปลาเข้าอวนนะ เดี๋ยวต้องแพน เป็นการหาวิธีหาปลาอีกแบบหนึ่งนะครับ เอียงกล้องผมเอียง ให้ดูยาวๆครับวันนี้ วางอวนหาปลาทะเลนะครับ ถือแหมาไม่ทัน ถือแหมาไม่ทันครับ ถือแหมาไม่ทัน เออถือแหมาไม่ทันแกนะพายเรือลงก่อนนะครับเมื่อกี้ไม่งั้นเสร็จผมแน่ นะครับ ครับ แกไล่ปลาเขาอวนนะฮะ นกกระยางฝูงนู้นนะ นกกระยางฝูงนู้นกินอยู่ทางนู้นนะ บินบินอยู่นั้น เข้าอวนแล้วเต็มอวนแล้วมั้งผมว่าเนี่ยฮะ ต้องรอแกสาวนะ ก็ วันนี้ก็ไม่ใช่เป็นวันของผมนะครับ พอดีคุณลุงเขาลงไปแล้วก็ต้องปล่อยให้คุณลุงเขา หาไปก่อนนะครับ แล้วก็มารอคุณลุงเขาลุ้นกันนะครับ พอดีผมเหลือบมองนาฬิกาก็ ไม่ทันเวลาเข้างานนะครับก็ต้องขออภัย พี่ๆน้องๆที่มาติดตามนะครับผม ก็เลยผมต้องต้องรีบกลับมาไป อาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะเข้าทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องปล่อยให้คุณลุงเขาหาไปนะครับไม่รู้ว่าแกจะได้มากได้น้อยเพียงไหนนะครับแต่ว่าเป็นฝูงปลาก้อนโตเลยนะครับเมื่อสักครู่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ